มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel มาวันนี้ กับแกล้มเรา เต็มโต๊ะอีกแล้วครับท่าน มามีอะไรบ้าง อุ้ย นี่ ไก่ ไก่อบหอมๆอันนี้จะเป็น ไก่นึ่งสมุนไพรนะครับตัวนี้ คล้ายๆ ไก่ใต้น้ำแต่แต่ไม่ไม่ไม่ได้แนวคนละแนว อันนี้
นึ่งเหรอไม่ใช่ต้มเหรอ
นี่อันนี้ลาบเป็ดนะครับ
น้ำเต็มเลย
อันนี้ปากน้ำทอด ตำแตง มา เรามาจวดกันก่อน แช่ฟิตมาเย็นๆนะครับ ไปชน โอ้ ปลานมจุ่มคอ มา อันแรกเลยนี่เลย ไก่ ส่วนหนังมันครับอร่อยที่สุด จะบอกให้ไม่ใครรู้หรอกนอกจากผมคนเดียว มา โซโล่กับตำแตงไปเลย ดูครับ อืม อืม อร่อย อืม อืมโคตรเด็ดอ่ะ ตามด้วย นึ่งไก่สมุนไพร มา อืม นัวนุ่ม อร่อย อืม อืม ลาบเป็ด คือเด็ดไม่กินนาน อืมมีกลิ่นด้วยดู ไปครับ อืม โคตรฟิน อืม อร่อยทำเองทุกอย่าง อืม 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 อร่อย อืม ต้องเป็นปากหนามปากหนามบัวนะครับเห็นไหม มันจะมีตุ่มๆตอนแรกนึกว่าจะเหนียวไม่เหนียว เอามาหมักแล้วก็ทอด จิ้มแจ่ว ไป อืม มันจะหนึบๆสู้ฟันหน่อยๆอร่อยกับแกล้มชั้นดี โคตรอร่อย ติดใจลาบเป็ด เราจวดเหล้าแล้วไป ไปครับ อื้อหือ ก็อร่อย ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ป๋าบอล channel